สวัสดีครับผมปาล์มนะครับวันนี้ปาล์มอยู่ที่ AIC Clinic นะครับพอดีว่าวันนี้จะมาปรึกษาคุณหมอนะฮะมีปัญหาเรื่องใต้ตาครับเพราะว่าเป็นคนนอนดึกใต้ตาก็เลยดูช้ำดูคล้ำตอนนี้ก็กรอกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปปรึกษาหมอบีกันนะครับว่าต้องทำอะไรบ้าง สวัสดีครับหมอบีครับ
ครับ สวัสดี
พอดีว่าผมมีปัญหาเกี่ยวกับใต้ตาคือเวลาถ่ายละครหรืออะไรเงี้ยฮะโหช่างหน้าบอกขอบตาดำมากเลยอะไรเงี้ยแล้วผมก็รู้สึกว่ามันดำจริงเพราะว่าเป็นคนนอนน้อยอันนี้คือมันจะแก้ยังไงได้บ้างครับ
ตำแหน่งใต้ตานะครับผิวบอบบางอยู่แล้ว เราจะใช้ฟิลเลอร์ที่มีเนื้อรีโมเลกุลเล็กละเอียด เวลาฉีดเข้าไปเนี่ยจะช่วยทำให้ได้รับความชุ่มชื้นมากขึ้น
อืม
ความคล้ำลดลง แล้วก็ทำให้ร่องน้ำตาหรือร่องใต้ตาดูเต็มขึ้น พอเราดันขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าใต้ตาเนี่ยดูเต็มตื้นขึ้นฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ
อืม
นะครับ จะช่วยทำให้ใต้ตาดูสดชื่นขึ้นเวลาเราเติมตำแหน่งใต้ตา
ครับ
แต่เนี่ยฉีดไปแล้วครั้งหนึ่งก็อยู่ได้เป็นปี
โอ้โห
แต่ก็ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตแล้วก็แล้วแต่ละคนด้วยนะครับ
อ่า
ว่ามีการพักผ่อนดีไหมการดูแลแล้ววิธีการฉีดของหมอก็จะกระจายยาให้ทั่ว
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยจะดูเป็นธรรมชาติมาก
อ๋อ แสดงว่าฉีดปุ๊บสามารถทำงานต่อได้เลย
ทำงานได้เลยนะครับ
แปะยาชานะครับก็วัดความดันแล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับเพื่อความปลอดภัยนะจ๊ะ ครับอันนี้ตอนนี้ข้างขวาเนี่ยฉีดเสร็จแล้วนะครับเห็นความต่างไหมฮะระหว่างอันนี้ข้างนี้ยังไม่ฉีดแต่ข้างนี้ฉีดแล้วฮะ ผมยังไม่เห็นเหมือนกันครับ
อ่านให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้ หายโบเลยครับหมอ มันเห็นเร็วขนาดนี้เลยเหรอ
เห็นผลทันทีเลยครับ
โอ้โหเพราะปกติแบบมันจะดูโบลึกแบบไม่ได้นอนเป็นอาทิตย์นะฮะ คือรู้สึกมันตื้นขึ้นมาแบบชัดมากๆเลยอ่ะคือตอนแรกอะผมกังวลว่าเหมือนจะแบบเคยไปเห็นนะครับหมอคนที่มันฉีดแล้วมันจะเป็นก้อนแบบเวลายิ้มแล้วมันจะเป็นก้อนๆแต่นี่คือยิ้มแล้วมันไม่เป็นเลยอ่ะ
ดูเป็นธรรมชาติเลยใช่ไหมครับ
คือ ใช่คือตอนแรกผมกลัวมากหมออันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมทำแล้วก็กลัวว่ามันจะเจ็บหรือมันจะบาดเสียวน่ากลัวอะไรแต่คือมันคุ้มเนาะผลออกมาอย่างไง <laughs> ก็ดีเลยอ่ะ
หลังจากนี้นะครับประมาณ2สัปดาห์ยาจะกระจายเข้ากับเนื้อเยื่อของเราได้ดีเราก็จะทำให้ดูดียิ่งขึ้นอีกแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนอกจากนี้จะดูสดใสยิ่งขึ้นด้วย
อืม อืมครับโอ้ขอบคุณครับผม
ครับ
สุดท้ายครับต้องขอขอบคุณนะครับ AIC Clinic นะครับกับประสบการณ์ครั้งแรกในการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาครับขอบอกเลยว่าอย่างนี้เห็นผลลัพธ์แล้วเห็นไหมฮะไม่เป็นก้อนด้วยไม่โปะด้วยขอบคุณครับ